นายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ เพิ่นก็ได้ไปเป็นประธานนะคะ ในพิธีเปิดงานนะคะ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2566 ซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็สมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเข้าร่วมในพิธี กาสืบเนื่องมาจากนะคะสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้จัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสว เพื่อที่จะจัดหาและก็ส่งเสริมให้มีแพทย์และก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคมาปฏิบัติงาน เพื่อที่จะช่วยเหลือและก็ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาพยาบาล และก็ฟื้นฟูสุขภาพอนามัยให้แก่ราษฎร ในท้องถิ่นทุรกันดารและก็ที่อยู่ห่างไกลการคมนาคม ที่บ่สามารถมารับบริการด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขได้อย่างสะดวกนั่นเอง โดยมีการบริการด้านทันตกรรม แพทย์แผนไทย และก็โรคทั่วไป โดยประชาชนสามารถเข้ารับบริการได้โดยบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็คือไปงานนี้บ่ต้องเสียเงินนะคะ ไปรับบริการฟรีนั่นเองค่ะ
ครับ